สนุกไหมเวลามีงานจัดงานแถลงข่าวแบบนี้ที
ก็ก็สนุกอะค่ะ ก็อีกอย่างมีคนแปลให้ด้วยค่ะ
อืมค่ะเพราะว่าที่นี่เขามาภาษาญี่ปุ่น
ค่ะอย่างเดียวเลยค่ะค่ะ
อย่างแรงไม่มีภาษาอังกฤษเนาะ
えーとあのヨネックスオープンジャパン、えーと明日から、えー今日は予選やってますけども、明日から本戦始まります。えー東京のにせんにじゅうねんの東京オリンピックも決まりましたし、えーそれの対象の選手もいっぱいいます。で、今年は特にあの海外遠征で日本代表頑張ってますので。
เขาถามว่าเอ่อเรื่องอาการบาดเจ็บด้วยเพราะว่าระหว่างตอนที่เขาให้บอกว่าความหวังของรายการนี้หวังไว้หวังไว้ยังไง
อือฮึค่ะ
หนูก็บอกได้แต่ว่าคือสภาพร่างกายคือเราไม่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็บอกว่าหนูก็จะทำให้เต็มที่อะค่ะ
อืม อือฮึ
ก็สำหรับร่างกายที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็มีอาการบาดเจ็บที่หลังอะค่ะแล้วจึงทำให้ถอนรายการเอ่อ China Master แล้วก็สำหรับรายการนี้คือร่างกายสภาพร่างกายถือว่าดีขึ้นกว่า China Master ที่ผ่านมาก็เลย ก็เลยมารายการนี้ค่ะ แต่ก็ร่างกายก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดอะค่ะแต่ว่าถ้า ยังถ้าร่างกายเราไม่ไหวจริงๆ อาจจะแบบไม่อยากฝืนตัวเองเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบกับรายการต่อๆไปอะค่ะ
えー今回、えー体調がひゃくパーセントの状態だというのではないというのは、えー腰痛があ、あります。腰に痛みを感じておりまして、チャイナマスターには参加できませんでした。
ก็เป้าหมายสำหรับชีวิตก็คือจริงๆ รายการนี้เป็นรายการที่ถือว่า เอ่อในความฝันของเมย์ก็อยากจะคว้าแชมป์รายการ Japan Open นะคะ เพราะว่าอีกอย่างมันก็ถือว่าเป็นรายการที่ เอ่อระดับโลกทุกคนก็ผ่านมาค่ะแล้วผ่านมากว่าแบบคือมันไม่ใช่รายการง่ายๆด้วยรายการนี้แล้วก็จะพยายามทำ คือในปีหน้าก็จะทำ ก็จะทำให้ดีที่สุดอะค่ะ แต่ตอนที่สัมภาษณ์อะไรเงี้ยเขาก็บอกถึงเกี่ยวกับคุยเรื่อง
ไม่ อือฮึ
ความหวังสำหรับรายการนี้แล้วก็มี
อือฮึ
เอ่อรู้สึกยังไงกับเอ่อที่โอลิมปิก ตอนปีสองพันยี่สิบอะค่ะที่ญี่ปุ่นได้จัด
ญี่ปุ่น
ก็ขอแสดงความยินดีกับคนญี่ปุ่นด้วยค่ะที่ได้รับการเลือกในการจัดแข่งขันโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบอะค่ะ แล้วอีกอย่างคือตอนนี้ก็พยายาม เอ่อ คนเราก็ไม่สามารถรู้อนาคตได้อะค่ะ คือตอนนี้ก็พยายาม เอ่อ มองในปีข้าง ใน ในปีที่เร็วที่สุดก็คือที่บราซิลอะค่ะ ก็จะพยายามไปให้ได้ แล้วจะพยายามคว้าเหรียญกลับไปประเทศของตัวเองให้ได้ค่ะ แล้วก็สำหรับ เอ่อ ที่ญี่ปุ่นก็อยู่ในช่วงที่ถือว่าเมย์ก็ยังมีอายุที่ยังไม่แก่เกินไปอะค่ะ แต่ก็จะพยายามรักษาสภาพร่างกายตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นงานที่อาหารการกินถือว่าโอเคค่ะ อร่อยแล้วก็อีกอย่างก็รักในการที่ว่าแหล่งช้อปปิ้งอะค่ะก็น่าช้อปปิ้งแล้วก็คือสำหรับรายการถ้าในมองในแบบมุมมอง BADMINTON นะคะ รายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่เมย์ก็อยากคว้าแชมป์
ให้พูดถึง เอ่อ ถึงแฟนๆญี่ปุ่นนะคะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็เลยบอกว่ามันเป็นช่วงที่ถือว่าญี่ปุ่นเขาโดนพายุเข้าพอดีอะค่ะหนูก็เลยเหมือนแบบคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่หนูคนเดียวคือเขาก็คอยให้กำลังใจ
อืม อือฮึ
เอ่อ ชาวญี่ปุ่นด้วย
อือฮึ
แล้วก็คือก็เหมือนแบบ เหมือนเราเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ให้สัมภาษณ์แบบนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนก็บอกว่าหนูก็ชอบที่จะชอบกินอาหารเขา
ค่ะ
แล้วก็ชอบช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ช่วยอ่านออกเสียงหน่อยค่ะ
แชมป์โอลิมปิก สองพันสิบสอง ไม่ผิดค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ อันนี้
แชมป์โอลิมปิกที่ประเทศบราซิลในปี สองพันสิบหก แล้วก็แชมป์โอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ สองพันยี่สิบ ค่ะ
Congratulations from Thailand.
เห็นน้องเมย์ขึ้นไปรับช่อดอกไม้บนเวทีรู้ตัวล่วงหน้าหรือเปล่าน่ะ
อืม <chuckles> ค่ะไม่รู้เลยก็ตอนแรก
ไม่รู้เลยเหรอ
ก็ได้ยินเหมือนเขาพูดแบบ มีอะไรไทยแลนด์
ประกาศชื่อเรา
ใช่ค่ะแล้วหนูก็แบบยืนงงอยู่แล้วสักพักโค้ชโค้ชพี่เป้พี่เป้ค่ะเขาก็มองหาพี่เป้พี่มุกเขาอยู่ข้างในค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เขาก็เลยบอกว่าให้เมย์ขึ้น แล้วก็
ขึ้นเวที
ใช่ค่ะแล้วก็พวก staff ของ
ทาง
ของของค่ะ
โยเน็ก ค่ะ
staff ของรายการเนี้ยแหละค่ะเขาก็แบบเขาก็บอกว่าหารัชนกแต่หนูยืนอยู่แถวนั้นพอดีเขาก็บอกให้หนูขึ้นไป
อืมที่จัดการแข่งขัน อืม อืม
คนไทย คนไทยไทยกะ日本人
อ่า 日本人です。
อ่า
はい。あれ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 
ตกใจด้วยครั้งแรกเพราะก็ไม่รู้ว่าแบบเขาจะ ให้ดอกไม้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนแรกหนูก็ไม่ได้คิดว่ามันแบบมีพิธีการแบบ
อือฮึ
ที่จะมอบช่อดอกไม้ให้หนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าตอนแรกกะจะไม่ไปด้วยอะค่ะ
อ่า ฮะ
แต่ว่าแล้วแล้วสักพักก็พี่มุกบอกว่าพี่เป้บอกว่าโยเน็กโทรขึ้นมาเหมือนแบบให้ไปร่วมงานแต่คือแต่เขาไม่ได้บอกว่าให้รับช่อดอกไม้
อ่าแค่บอกว่าอยากเชิญให้ไปร่วมงาน
ใช่ค่ะก็ตอนแรกรับเสร็จก็กะจะลงเลย
เสร็จแล้ว
เขาบอกว่าไม่อยู่ก่อนอยู่ก่อน <chuckles>
ให้ยืนรอก่อน วันนั้นงานเลี้ยงพี่เหมือนเห็นเอ่อท่านทูต ไทยประจำที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมงานด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างท่านก็มา
แล้วได้มีการพูดคุยกันไหม
มาแสดงความยินดีด้วยค่ะท่านทูต
อืมได้ได้มีการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว
ก็เขาก็บอกว่าเออเขาก็เหมือนคอยติดตามอยู่ด้วยเขาก็บอกว่าอาการหลังเป็นยังไงบ้างเขาก็ถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับเราด้วยเคยเจอเขามาก่อนไหมท่านทูต
ใช่ค่ะ เออเหมือนเคยเจอเคยนะ
เคยเจอมาก่อนใช่ไหมค่ะ
ค่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ค่ะเมืองนอก
หนูว่าก็ดีใจด้วยที่แบบเขาติดตามข่าวสารนะคะค่ะ
อืมวันนั้นงานเลี้ยงพี่เหมือนเห็นเอ่อท่านทูต ไทยประจำที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
มาร่วมงานด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างท่านก็มา
แล้วได้มีการพูดคุยกันไหม
มาแสดงความยินดีด้วยค่ะท่านทูต
อืมได้ได้มีการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว
ก็เขาก็บอกว่าเออเขาก็เหมือนคอยติดตามอยู่ด้วยเขาก็บอกว่าอาการหลังเป็นยังไงบ้างเขาก็ถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับเราด้วยเคยเจอเขามาก่อนไหมท่านทูต
ใช่ค่ะ เออเหมือนเคยเจอเคยนะ
เคยเจอมาก่อนใช่ไหมค่ะ
ค่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ค่ะเมืองนอก
หนูว่าก็ดีใจด้วยที่แบบเขาติดตามข่าวสารนะคะ
อืม
เฮ้ยอยากถ่ายนี่อ่ะเฮ้ยถ่ายนี่ถ่ายนี่ ลงไม่ลงเหรอพี่
อันนี้อันนี้
えー、うちも。え、ある？いいですか？横でお願いします。いい？あ、こっちからお願いします。こっち？
大丈夫そうなんで。